สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้นำเหรียญของ พระพุทธรูปนะฮะ พุทธโสธรนะฮะฉะเชิงเทรา นะแปดริ้วมาให้ชมกันนะครับ นะ เป็นเหรียญไม่ใหญ่นะครับนะ เป็นเหรียญกลางๆนะครับนะ นี่ครับ ด้านหลังกำกับภปรไว้นะครับ นะ กำกับภปรไว้นะครับ ด้านบนนี้ก็เป็นรัศมี พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับนะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์นะพระปรมาภิไธยภปร นะครับ รัชกาลที่เก้านี่ครับนะนี่คือด้านหลังนะครับ นะด้านข้างจะเป็นตัวอักษรเขียนคำว่าที่ระลึกสร้างอุโบสถนะ นะครับ มาดูด้านหน้ากันครับนะนี่ฮะ พระพุทธรูปพระพุทธโสธรนะครับจำลองนะฮะเป็นเหรียญไว้ พกติดตัวห้อยคอนะบูชาห้อยคอไว้นะครับ และขนาบด้านข้างด้วยอักขระนะ แปดตัวนะครับ นะครับ ที่นับได้ก็คือแปดตัวนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญนี้ดังนะฮะ เซียนวงการพระเครื่องนี้กำลังเสาะแสวงหากันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ พิธีนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับนะฮะ เพราะว่าด้านหลังจะกำกับภปรน่าจะได้รับ ราชานุญาตจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะในสำนักพระราชวังนะครับเพื่อให้ ทำการ พิธีการสร้างนะครับ นะเพื่อ หารายได้สมทบสร้างพระอุโบสถ ตามที่ สลักไว้ที่ด้านหลังนะครับภปร ไม่ใช่ว่าพระปรมาภิไธยนี้ วัดไหนวัดไหนก็จะสร้างได้นะครับต้องได้รับพระบรมราชานุญาตซะก่อนนะครับนะ พระองค์ท่านคงน่าจะ เสด็จมาเป็นประธานพิธีนะครับ นะหรือไม่ก็เป็น ผู้แทนพระองค์นั่นคือองคมนตรี นะ นี่ครับ สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ราคาตัวนี้ก็พุ่ง พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ การสะสมพระเครื่องนั้นนะฮะ จะต่าง จะต่าง ความแตกต่างระหว่าง เรื่องการสะสมนะฮะ การสะสมของเก่าโดยเฉพาะพระเครื่องนี้นะยิ่งยาวนานยิ่งมีอายุขัยยิ่งมีราคานะครับ นะ